เอสกันตพงศ์เล่าเรื่องที่ทำให้เสียใจก่อนสึกแพลนอยากบวชอีกครั้ง กราบลาสิกขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจบวชนานนับเดือน โดยล่าสุดพระเอกหนุ่มมาร่วมรายการคุยแซบโชว์ ก็ได้เผยถึงเหตุการณ์ค้นพบเข้าใจสัจธรรมของโลกตอนบวชเป็นพระพร้อมย้อนเล่าเรื่องประหลาดสาเหตุที่ต้องบวชที่วัดธรรมงคลนี้เท่านั้น หน้าตาสดใสขึ้นมาก อันนี้ก็งงเหมือนกันทุกคนทักตลอดเลยจนไปหาคำตอบ เพราะตอนเป็นพระไม่อยากใช้มือถือนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า การที่ทำสมาธิทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินทำให้หน้าดูอ่อนวัยและหน้าดูผ่องใส ไปบวชทั้งหมดกี่วันเห็นตอนแรกบอกว่า 15 วัน สุดท้ายก็ 24 วัน จริงๆ แล้วการบวชเป็นความฝันที่พี่เอสอยากทำมานานมากแล้ว ตอนนี้ได้ทำสิ่งที่ตัวเองคาดฝัน และอยากทำรู้สึกยังไงบ้าง เรียกว่าปลื้มปิติ จะเรียกว่าสุขก็ไม่ใช่มันมากกว่าสุขเหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายที่ว่าอยากบวชแต่เด็กแล้ว อันนั้นเป็นวัยเรียนเข้าใจได้ว่ายังไม่ได้บวชพอโตขึ้นมาก็ยังทำงานอยู่จนกระทั่งที่จะไปอินเดีย ก็เข้าโรงพยาบาลก่อนที่จะไปอินเดียไม่เท่าไหร่เองจ่ายเงินจองตั๋วเครื่องบินอะไรทุกอย่างสุดท้าย ก็ไปไม่ได้จนต้องมาเลือกที่วัดธรรมมงคล ก็เป็นเหตุผลอย่างอื่นอีกเหมือนกัน ตอนที่หายป่วยกลับไปที่วัดแล้วไปเจอพี่นุ้ย นุ้ยเกษริน เป็นพี่ที่เคารพพี่นุ้ยถามว่าเอสเคยประวารณาตนไว้ว่า จะเป็นโยมอุปถากวัดธรรมมงคล พี่นุ้ยเลยส่งรูปมาให้ที่ก่อนป่วยนานๆเลยไปทำกิจกรรมที่วัดเยอะมากเลยรู้สึกว่าการบวชที่วัดนี้ ไม่ใช่ความบังเอิญหรือเปล่า เพราะว่าจะไปอินเดียจะบวชก็ไม่ได้บวชป่วยเข้าโรงพยาบาลเสียก่อนเล่าข้ามไปตอนเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ไปอินเดีย ก็เลยไปกับพี่ส้มเจ้าของรายการของเราพี่ส้มพาไปดูที่เชียงใหม่ ก็เข้าโรงพยาบาลอีกรอบตั้งแต่หายป่วยเข้าโรงพยาบาลไป2 รอบแล้วเชียงใหม่ก็ไม่ได้ไปก็ไปวัดธรรมมงคลเลย ก่อนบวชมีเรื่องกังวลมากๆเรื่องการนอน กังวลเรื่องเครื่องเพราะเครื่องมันอยู่ตรงด้านหลังตรงกลางไหลไปทางหลังนิดนึงกังวลว่า ไม่ได้นอนเหมือนเตียงฆราวาสทั่วไปไม่ได้นุ่มจะมีความแข็งกลัวว่า จะเป็นอะไรหรือเปล่าสุดท้ายนอนสบายกว่าอยู่บ้านตัวเองอันนี้ เรื่องจริงทำไมไม่เคยนอนหลับยาววันละ 8-9 ชั่วโมงทำไม่ได้เลย สิ่งที่ปรับมากคือการแต่งกายแต่งละวันจะออกจากห้องได้แทบจะบิณฑบาตไม่ทัน เรื่องจริงตอนแรกคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดน่าจะถือศีลทำไปธรรมการนุ่งจีวรยากสุดชุดของพระเราไม่เคยสัมผัสเห็นด้วยตาเหมือนว่าผ้าห่ม หรือผ้าเช็ดตัวเอามาทำเป็นชุดต้องมาหาวิธีใส่ยังไงให้เป็นชุดใส่ยังไงที่นั่งสมาธิแล้วชุดจะไม่หลุดเคยมีชุดเกือบหลุดมันยากมากสำหรับผมหรือเปล่าถาม เพราะท่านอื่นท่านก็บอกว่าไม่แปลกท่านก็15 วันกว่าจะใส่ได้ อีกหนึ่งอย่างที่อาจจะเป็นปัญหากับพระพี่เลี้ยง และพระที่บวชด้วยทุกคนในวัดต้องตามหาการหายตัวปลีกวิเวกจนคนอื่นต้องตามหามันยังไง ย้อนไปคนอาจจะไม่ทราบว่าทำไมเลือกอินเดียนอกจากอยากไปสี่สังเวชนียสถานแล้วไปอินเดียไม่มีคนรู้จักก็วิเวกได้เชียงใหม่ก็ไกลจากผู้คนไกลจากญาติก็ไม่มีใครจะไปหาได้พอมาวัดธรรมมงคลโชคดีมากเหมือนไปเชียงใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปเชียงใหม่เหมือนไปต่างจังหวัดที่มีธรรมชาติแต่อยู่กรุงเทพชอบไปปลีกวิเวกเพื่อหาความสงบเดินทั่ววัดเลยจำไม่ได้จริงๆว่าไปไหนบ้างเพราะว่าเดินทั่ววัดเลยหาที่สงบที่สุดในแต่ละวันโยมแม่ก็จะเป็นห่วงเป็นปกติโทรตามหาว่าพระเอสอยู่ไหนพระท่านก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนมีวันหนึ่งเห็นสามรูปตามหาแล้วอาตมาเป็นคนเห็นก่อนแล้วก็ทักท่านท่านก็ถามไปไหนมาพี่เอสจะมีคนประกบตลอดเวลาคือคุณแม่เพราะกลัวว่า เครื่องจะทำงานแต่ตอนนั้นเราเป็นพระนะตอนนั้นไม่ได้คิดถึงอันนี้เลยใช่ไหม คำตอบก็ยังเหมือนเดิมว่าจะรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่ได้ไปในชุดพระภิกษุ เพราะยังไงชีวิตนี้ก็ต้องไปทุกคนต้องจากโลกนี้ไปอยู่แล้วไปเมื่อไหร่ไม่รู้ด้วยแล้วยิ่งเป็นเคสของผมทุกคนจะทราบได้ดีไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ปลื้มปิติด้วยซ้ำถ้าจะไปในชุดพระภิกษุก็เลยไม่กังวลคิดว่าจะบวชอีกไหม ถ้าเคลียร์ทุกอย่างในทางโลกเสร็จก็น่าจะบวชอีกคำถามที่เคยถามพระท่านท่านถามย้อนมาให้ได้ตระหนัก หรือเป็นสิ่งที่ลืมตระหนักท่านบอกว่าบวชมาแล้วสุขแล้วคนอื่นสุขด้วยหรือเปล่ามีอะไรที่ยังแบกไว้ในใจไหมมีอะไรที่เป็นห่วงไหมในทางโลกก็บอกว่ามีจริงแล้วก็ยังแบกไว้พอสมควรท่านบอกว่าแล้วจะสุขหรอถ้าบวชไม่เคยถามตัวเองว่าถ้าอย่างนั้นถ้ายังมีเรื่องที่ทางโลกก็ยังเป็นห่วงเขาหรือเป็นห่วงอยู่มันสุขส่วนหนึ่งแล้วสักพักต้องไปทุกข์ไปกังวลกับเขาท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปจัดการเรื่องทางโลกให้เสร็จก่อนเสร็จแบบไม่ค้างคาอะไรแล้ว เราจะบวชได้อย่างบริสุทธิ์หลายคนอาจจะงงว่าอยากบวชทำไมถึงสึกออกมาแล้วเราอยากบวชก็จริงแต่ลืมตระหนักเลยว่ายังมีทุกหลายๆอย่างที่แบกไปด้วยในเพศฆราวาสที่แบกไปกับเพศพระภิกษุ ก็ไม่เหมาะมันจะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติมีเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นตอนนั่งวิปัสสนา เรื่องที่คิดว่าลืมหมดแล้วตอนเด็กๆกลับมาหมดเลยสมมติว่าถ้าคิดว่าตอนเด็กทุกนั้น 100% แล้วนึกว่าเรากำจัดไปได้แล้วเคยเล่าว่าตอนเด็กๆเป็นไมเกรนอายุเท่านี้ยังอยู่อีกหรอเนี่ยที่งงคือ เพราะการใช้ชีวิตปกติจะไม่ได้ด้วยเรื่องพวกนั้นแต่พอนั่งสมาธิทำไมหน้าคนนี้กลับมาเหตุการณ์ในวันนั้นทำไมกลับมาซึ่งในชีวิตก่อนบวชจำไม่ได้เลย เพราะมันหายไปแล้วเราก็นึกว่ามันหายไปตัดทุกข์ได้นึกว่าหายแต่ยังอยู่เหตุการณ์ใบหน้าของคนที่ทำให้เกิดความทุกข์นั้นกลับมาชัดเลยนี่แสดงว่าเรายังไม่ได้ละได้นี่หนาแสดงว่าก็ยังอยู่และบางเรื่องกับเขาก็มีอาจจะน้ออยกว่าเยอะ แต่เรื่องที่กลับมาคือบางเรื่องที่เราไม่ได้รู้ด้วยซ้ำเรื่องนี้เราทำกับเขาดีมากเลยแต่ดันกลับมาก็เลยสงสัยว่าสุดท้ายที่เราคิดว่าเราทำดีกับเขาเราทำให้เขาทุกข์โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าก็งงว่าเรื่องเหล่านั้นยังฝังในใจเปลี่ยนหน้ากันมาเรื่อยๆก่อนสึกไม่กี่วันก็ไม่อยากรู้ว่าเวลาคนเราบวชมักจะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมีไหม
ตอนมี
ก็หน้าเหล่านั้นแล้วกันเพราะหน้าเหล่านั้นบางท่านก็ไม่ได้อยู่บนโลกแล้วการไปบวชคือความสุขแต่อะไรที่ทำให้เสียน้ำตาก่อนจะสึก แต่ไม่อาจกับถึงเสียน้ำตาแต่เสียใจมากจำได้ว่าตอนสึกออกมาหลับตาตอนที่จะขึ้นรถกลับบ้านไม่อยากเห็นภาพอะไรในทางโลกเลยก่อนที่จะหลับตามองแล้วเห็นรถติดแล้วเขาสุขกันรอบ้านใหญ่เขาต้องผ่อนไม่รู้เท่าไหร่ความสุขเขาคืออะไรพนักงานตอนเช้าเราบิณฑบาตจะเห็นทุกเช้าตี 5 6 โมงรีบวิ่งคนมีรถก็ขับรถรถก็ติดคนไม่มีรถต้องเรียกรถประจำทางหรืออะไรก็แล้วแต่สุขของพวกเขาคืออะไรสุขคือที่พวกเขาต้องดิ้นรนหาเงินดิ้นรนหาทางรอดในชีวิตแล้วสุขทางโลกคืออะไร เพิ่งเข้าใจว่าพระเขาจะมองที่พื้นอย่างเดียวเลยทำให้อยู่แค่นี้อยู่กับกายกับใจเช่นกันพอสึกมาพอเริ่มรู้สึกอย่างนั้นพอมองเรื่องทางโลก ก็เลยหลับตาดีกว่าแล้วทำสมาธิดีกว่าจะเรียกว่าเสียใจก็ไม่ใช่เรียกว่าได้ตระหนักถึงความที่จะเสียใจในฐานะฆราวาส